นี่นะคะ พากันตกแต่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นจะไปเอามาอีก
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นเอาทางนู้น
ทางไหน
ทางนี้ช่วยจับด้วย
จับทางไหน
เอานี่ไงเข้าไป
ก็ไม่รู้ว่าเอาอันไหนตรงไหนไง
นี่ค่ะ เออนั่นละ FC ค่ะทำเหมือนกันช่างพง เนี่ยค่ะ เราก็มาตกแต่งนะ แล้วเราก็เอาหินมาโรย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  อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ต้นอะไรเนี่ยต้นไทรบอก ต้นอะไร ต้นไทร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ไม่อันนี้เล็กอยู่ข้างหน้า อันนี้โชว์ข้างหน้า อันใหญ่อยู่ข้างหลัง
นั่นแหละแม่ดาถึงบอกว่า
จัดเป็นล็อกๆมัน อันนี้
นั่นแหละสูงแอน
ไว้ตรงนั้นแหละดีแล้วไม่นู่นป้าสบายเอาไปนู้นแล้วน่ะ
สวยนะ
เอานั่นมานี่เอาต้นนี้มานี่
ลองดูสวยงามเลยสวยงามจัด
กระดาษมานี่โอ้เล็กมานี่ เอานั่นมานี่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 มานี่มานี่ เออเพราะอันนั้นสีทอง
เงินอยู่ข้างหน้าได้เองเด้อ อันนี้เงินต้นเงินเงินทอง เงินทอง สว่างเลย เออแม่ทินไว้ทางนู้นแม่ทินนู่นแม่ทิน
ยาก
แต่งสวนสวย
โอ้ยแล้ว พอแล้วถ้าแต่งเยอะมันจะรก
ขยะเริ่มพังนะคะ
ช่างเชื่อมแล้วยังเป็นช่างสวน
เดี๋ยว อันนี้เอาไว้ตรงนี้ทางนี้ แต่งตรงนี้ แล้วเอาหินมาโรยโรยบริเวณตรง
แต่งเสร็จแล้วนะคะก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเอาบัวมาปลูกในอ่างนะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแต๋น
มันเหมือนข้างหลัง
พีคอฟฟี่ปลูกปลาเลี้ยงจิตอยู่กับท่านพัฒน์
ไหนแอนไหนมา
ด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ
อันนี้คือทุก
ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนสินค้าของเรานะคะก็ 061 2233532นะคะ เบอร์ไลน์นะคะแม่ดามีหน่อไม้มีข่ามี หวายนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างนะคะกล้วยเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเรา
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้แล้วต่อไป เราก็จะนำหินมาโรย
นำหินมาโรยเหมือนเขาเนาะเหมือน
โรยเหมือนเขาเลย
ให้เขาทำก่อนให้เขาทำก่อน เพราะว่า
แย่ง
ของเรายัง
อุปกรณ์กัน
ให้เขาทำก่อนเรายังไม่ได้อุปกรณ์
เราไม่มีอุปกรณ์นี่ไงอุปกรณ์เราเยอะแยะเลย นิวเดนนี่ไงอุปกรณ์เราเยอะแยะไม่ต้องรอเขา เห็นไหม FC เริ่มสวยแล้ว
ละทำดี
นะปีคู่ขอ
นี่เทเนี่ยตรงทางเดินเนี่ย
อ่ะเทตรงนี้
เทถ้าไม่เท มันนั่นเลย โอเค
งานนี้ลงมือโบกเลยนะใช้มือโบก
ไปลงมือโบกเลย FC
หายแล้ว หายแล้วหายแล้ว
รุ่นนั้นเขาใช้จอบใช้เสียมรุ่นนี้ใช้มือโกย
ไงจอบมันก็มีอันนี้
เอาเลย
เราที่ดินแดงเลย แล้วก็ต้น
ตรงนี้ต่ำ เทไว้เทเป็นมองไว้ เทไว้เดี๋ยวหนูเคลียร์เอง เท
ข้างหลัง
อย่าไปนั่งร้องไห้ตรงนั้นนะ
พอแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้อง พอแล้วละ เอาแค่ทางขึ้นพอ ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะพอแล้วพอแล้ว โอเคตรงนี้พอ ด้านหน้า
สวยแล้วบอ
จ้ะจ้ะนี่นี่
พอแล้วแม่กินเผื่อลุงก็ใช้ทำอะไร
เดี๋ยวไว้ใช้อย่างอื่น พอแล้วพอแล้ว ให้มันมีแค่ทางขึ้นตรงนี้ เย้ทุกคน เสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วนี่ค่ะ นี่นะ FC นี่ค่ะ
น
ศาลาสี่วยขึ้น
ตกแต่งสวยแล้วแป๊บเดียวเอง
มีชีวิตชีวา
นี่นะคะ
เมื่อกี้มันเหมือนกับ
สวยภายในพริบตาเลยนะคะเนรมิตเอานะคะ
เป็นอะไรที่แบบแห้งๆนะ FC
นี่นะคะเนรมิตเอาสวยในพริบีตาเลยนะคะ
เด๋ยวไปเคลียร์ตรงนี้นิดนึง เคลียร์มุมนี้นิดนึง FC
นี่นะคะ เราก็มาช่วยยกกันนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ก็จะมีนะคะ ก็ ต้นน่าจะเป็นจำพวกโกศลนะคะ FC ที่ส่วนมากนะคะ
โอ้โหแอนแอนแต่ง
เราฝั่งเงินฝั่งทองนะคะ ที่แอดแอนจัดนี่ก็จะเป็นฝั่งทอง
สวยเนาะ
ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นฝั่งเงินนะคะเนาะเงินทองไหลมาเทมานะคะ
จัดสวยนะคะ ฝั่งเงินฝั่งทองนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเคโอ้สวยงาม
โอเคโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ
พอแล้วบอกสวย ถ้ามีดอกไม้มาแซมแซมเนาะสวยเนาะ
ช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ดอกดาวเรืองเนาะ ไม่ดอกดาวเรืองก็ได้ดอก